บางกอกรีวิวสัปดาห์นี้ฮะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านที่มี texture แบบไม้ๆ feeling แบบความเป็นไทยกันอีกแล้วนะฮะพักหลังเนี่ยเรามีบ้านสไตล์นี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่ในแบบทำเลเดียวกันหลายๆหลังนะคุณผู้ชม ถ้าสมมุติว่าชอบหลังไหนทำเลไหนที่เราพามาชมก็อยากให้รีบติดต่อเข้ามาครับ หลังนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับ ที่นี่คือโครงการลัดดารมย์ปิ่นเกล้าฮะเป็นบ้านจากแบรนด์ Q.House ซึ่งเอกลักษณ์จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือบรรยากาศจะใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติมากๆ แม้จะอยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกก็ตามทีครับคุณผู้ชมสำหรับหลังนี้ครับเป็นบ้านใน sizing อยู่สักประมาณ แปดสิบ กว่าตารางวาเลยฮะเพียงแต่ว่า rate ราคาไม่แตะ สิบ ล้าน เป็นไง ถ้าอยากทราบว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวพวกเราทีมงานพาไปชมครับสำหรับบ้านที่เราพามาชมวันนี้ครับเป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่จาก Bangkok Asset มาแล้วครับซึ่งฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำมี หนึ่ง ห้องแม่บ้านด้วยครับแล้วก็เนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเก้า ตารางวาเลยนะพื้นที่ใช้สอยมีมากถึง สองร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ตารางเมตร ถือว่า เป็น sizing ที่เห็นได้ทั่วไปสำหรับบ้านที่อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกแบบนี้ครับแต่ว่าราคาหลังนี้เนี่ยไม่แตะ สิบ ล้าน ผมย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมว่าไม่แตะ สิบ ล้าน ไม่น่าเชื่อว่าเป็นทำเลที่คุณภาพแบบนี้ครับหลังนี้จะสามารถเดินทางเชื่อมต่อได้ทั้งนครอินทร์ก็ได้ฮะหรือจะตรงไปโซนบางแคก็ได้กับรถไปโซนแบบที่เป็นบางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตก็ง่ายเช่นกันครับ กลับมาที่ตัวบ้านกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันรายละเอียดกันสำหรับหลังนี้จะสามารถจอดรถได้สองคันแบบในร่มนะครับแต่เอาจริงๆผมมองว่า ถ้าเป็นไซส์แบบอีโคคาร์จอดสี่คันก็ยังได้นะเพียงแต่อีกสองคันอาจจะไม่ได้อยู่ในร่มครับเพียงแต่ว่าก็ ยังจอดได้อยู่นั่นแหละ sizing เขาว่าสามารถทำได้บริเวณที่จอดรถครับจะมีปลั๊กไฟติดตั้งไว้ให้แล้วครับอีกอย่างหนึ่งคือยังสามารถเข้าบ้านได้จากที่จอดรถด้วยส่วนพื้นอ่ะเราจะใช้เป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ texture แบบนี้มันจะใกล้เคียงกับหินธรรมชาติมากๆนะคุณผู้ชมทำให้ feeling ตัวบ้านมันยิ่งดูมีความ natural มากขึ้นไปอีกครับถ้าสังเกตดีๆครับบริเวณผนังกำแพงหรือแม้แต่ตัวเสาเองเนี่ยคือจะเป็นการสแตมป์ให้มันดูเหมือนเป็น feeling แบบอิฐบล็อกอ่ะ การเอาอิฐมาต่อๆกันอ่ะมันก็ดูแบบดู feeling ไทยๆเหมือนกันนะแล้วก็ได้ texture ที่น่าสนใจด้วยครับเวลามองแล้วรู้สึกว่ามันไม่จำเจมันไม่ได้เรียบๆครับมาดูพื้นที่หน้าตัวบ้านกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม สำหรับหลังนี้ครับคือจะมีทั้งส่วนที่เรา ปรับหน้าดินถมทรายไว้ให้แล้วก็มีแต่ส่วนหลักๆเนี่ยจะเป็นพื้นคอนกรีตนะเผื่อไว้ให้แบบเป็นพื้นที่ใช้งานจริงจังได้เลยครับการใช้งานหลักๆส่วนมากอะฟังก์ชันทั่วไปแบบนี้จะอยู่บริเวณหน้าบ้านสามารถนั่งทานอาหารดินเนอร์กันตอนค่ำๆปาร์ตี้กับเวลามีแขกมาเยี่ยมอะไรตรงนี้ได้ เพราะว่ามันจะลิงก์กับส่วนที่เป็นชานพักบริเวณประตูก่อนเข้าบ้านด้วยครับส่วนจุดที่เป็นมุมสวนจริงๆของบ้านหลังเนี้ยคือจะมีให้ตั้งแต่ข้างบ้านไปจนถึงหลังบ้านเลยครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ถ้าสังเกตบริเวณข้างบ้านครับตรงนี้เราก็ปรับหน้าดินถมทรายไว้ให้แล้วเช่นกันครับคราวนี้พอเรามาถึงหลังบ้านจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะผมมองว่าสวนเนี่ยสามารถจัดสวนแบบ full steam ได้เลยฮะเพราะว่ามันยังลิงก์กับส่วนที่เป็นชานพักบริเวณหลังบ้านด้วยชานพักแบบนี้เรามีทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลยนะคุณผู้ชมเพียงแต่หน้าบ้านอาจจะลิงก์กับเป็นพื้นที่ใช้งานส่วนหลังบ้านก็จะเป็นสวนให้มันดูมีความ private ขึ้นมาหน่อยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงส่วนด้านในกันต่อนะฮะเนื่องจากตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นหลังบ้านทำให้เวลาคุณจัดสวนหรือว่าอีกนัยยะหนึ่งถ้าคุณยังอยากนั่งเล่นในสวนอยู่บรรยากาศมันก็จะมีความ private ครับเวลารถผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นแบบนั้น feeling ก็จะได้ไม่ถูกขัดมาก ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีห้อง maid ซึ่งมีห้องน้ำติดกันด้วยครับซึ่งข้างๆกับโซน maid เนี่ยก็ยัง มันจะเป็นโซนครัวของบ้านหลังนี้ด้วยนะแต่เดี๋ยวเราค่อยๆพาไปชม ก็พื้นที่รอบบ้านของบ้านหลังนี้จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ฟรีสไตล์มากๆจัดสรรได้หลายแบบเพราะอย่างบางหลังอาจจะจัดได้แค่สวนอย่างเดียวเนาะแต่สำหรับหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ให้ใช้งานเพิ่มเติมได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือโซน maid เขาก็จะอยู่เป็นจุดแบบเฉพาะทางอีกต่างหากเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันในบ้านกันต่อครับ เข้ามาดูในตัวบ้านกันบ้างครับคุณผู้ชมหลังเนี่ยถือว่าแบ่งได้ดูเป็นสัดส่วนมากเลยนะผมจะพูดถึงเรื่องฟังก์ชันส่วนแรกที่เข้ามาก่อนแล้วกันจะเป็นพื้นที่ไว้สามารถรับแขกได้ครับจะสังเกตว่าพื้นจะมี step ก่อนที่จะขึ้นข้างบนเนาะเท่ากับว่าตรงนี้มันยังดูแบบมีฟังก์ชันที่ใช้งานเฉพาะตัวได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดสรรการใช้งานนั่นแหละแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าจะจัดเป็น living อ่ะผมมองว่าส่วนที่ขึ้น step ไปอาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำครับสำหรับบ้านไซส์นี้แล้วส่วนนี้อาจจะเป็นพื้นที่ไว้แค่รับแขกเฉยๆก็พอการตกแต่งชั้นแรกครับ texture ไม้จะยังมีตั้งแต่ราวกันตกตรงนี้เลยนะฮะเป็นระแนงครับแล้วก็หน้าต่างไม้คือโอ้โหหลายจุดมากๆอ่ะ feeling ก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติเยอะหน่อยนะฮะแล้วส่วนที่คุณคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้กับพวกเราเนี่ยก็ไว้เป็นโซนทานข้าวได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันจะสามารถลิงก์กับประตูที่เปิดออกไป take view สวนได้ เดี๋ยวผมพาไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า คือถ้าสมมติข้างในอ่ะจัดเป็นมุมทานข้าวแบบ indoor ส่วนด้านนอกก็จัดเป็นมุมทานข้าวแบบ outdoor ได้ บรรยากาศจริงๆมันมีความแตกต่างกันนะคุณผู้ชมข้างในกับโซนที่ใกล้สวนนะเพียงแต่ว่ามันยังลิงก์กันเผื่อแบบข้างนอกอาจจะเป็นทำแบบบาร์บีคิวข้างในก็เป็นแบบรับประทานอาหารอะไรกันอย่างเงี้ยฮะส่วนถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้มุมทานข้าวที่มันแบบใหญ่ๆไปเลยกว้างๆไปเลยก็อาจจะเป็นโซนที่เรากำลังจะพาไปชมก็ได้ครับฝั่งนี้จริงๆอ่ะ ที่ยังเป็นมุมทานข้าวได้เพราะว่ามันจะลิงก์กับส่วนที่ไว้ทำครัวนะฮะเพียงแต่ว่าถ้า คุณไม่อยากจะ จัดเป็นมุมทานข้าวส่วนนี้มันยังสามารถแบบพวกตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับการใช้งานชั้นแรกได้อย่างพวกตู้เย็นพวกคิวใหญ่ๆก็สามารถตั้งได้แล้วก็คือจุดติดตั้งปลั๊กไฟมีให้เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมคุณยังสามารถทำเป็นครัวด้านในได้ด้วยเพราะว่าเราทำ junction ไว้ให้ติดเพิ่มเติมแล้วคุณอาจจะอยากจะติดเป็นที่ดูดควันเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่และข้างนอกอ่ะค่อยจัดเป็นแบบโซนครัวที่มันดูมีความ Simple กว่าด้านในก็ได้ครับไว้เตรียมอาหาร feel แบบยุโรปหน่อยทำอาหารเตรียมอาหารกันด้านนอกซึ่งข้างนอกเราก็จะมีเคาน์เตอร์ให้ถึงสองฝั่งด้วยกันครับฝั่งแรกฝั่งซ้ายมือก็เอาไว้เตรียมอาหารเฉยๆก็ได้ส่วนฝั่งที่ล้างไว้ประกอบอาหารเตรียมวัตถุดิบอะไรพวกนี้ก็เป็นฝั่งขวามือก็ได้เช่นกันครับตรงนี้ก็อยู่ที่ว่า คุณอยากจะจัดบ้านหลังนี้ให้มันมีไลฟ์สไตล์แบบไหนคือเจ้าของบ้านน่ะค่อนข้างเลือกได้ฟรีสไตล์นะโดยที่มันยังถูกครอบไว้ด้วยธีมของ feeling ธรรมชาติแบบไทยๆหน่อยก็จะประมาณนี้ครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่าสำหรับห้องน้ำชั้นแรก ตำแหน่งที่ตั้งของห้องน้ำเนี่ยคือจะอยู่ถัดจากประตูที่เข้าจากที่จอดรถมาครับเผื่อเวลาแบบรีบๆเนาะก็ยังสามารถรีบลงจากรถแล้วก็รีบเข้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินลึกมากส่วนฟังก์ชันในห้องน้ำครับสุขภัณฑ์คือมีครบมากครับที่ผมชอบคือพอมันเป็นห้องน้ำชั้นแรกอะ อ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์กับ shower ทุกอย่างคือลายในการใช้งานของแต่ละสุขภัณฑ์มันไม่ทับกันเลยอะ คือมันดูมี space ของมันอะการอาบน้ำได้ตั้งแต่ชั้นแรกถือว่าเป็นข้อดีมากๆครับหรือว่าจริงๆจะไว้รับแขกก็ยังได้เหมือนกันคือใช้งานได้ ได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นในกรณีที่มันติด shower มาแล้วครับส่วนกระเบื้องผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันนอกเหนือจากฝั่งที่เขาปูกระเบื้องให้จรดฝ้าที่มันเรียบๆแล้วอ่ะยังมีการเล่นลวดลายแบบหินให้มันดู luxury ด้วยอันนี้ก็เป็นแบบกิมมิคเล็กๆในการที่มาอยู่ในบ้านสไตล์แบบนี้ครับ สำหรับการตกแต่งชั้นแรกภาพรวมคือจะยังติดวอลเปเปอร์ให้ด้วยนะฮะ ก็ texture ของบ้านนะมันจะดูมีความอบอุ่นมากกว่าการที่เป็นผิวของปูนธรรมดาส่วนหน้าทางขึ้นบันไดก็จะจะยังมีห้องเก็บของให้ด้วยคือสูงมากเลยนะคุณผู้ชมคือคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามารถเดินเข้าได้แบบไม่ต้องก้มอ่ะแล้วก็กว้างด้วยก็จะประมาณนี้ครับสำหรับชั้นแรก เป็นไงชอบส่วนไหนก็คอมเมนต์บอกพวกเราให้รับทราบกันหน่อยละกันฮะเผื่อไว้มาแชร์กันเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อครับ สำหรับพื้นที่ที่ชั้นสองเนี่ยครับพื้นเราจะใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้ทั้งชั้นเลยครับภาพลักษณ์มันก็จะดูหรูหราสำหรับบ้านไซส์นี้นะฮะแล้วพอเราขึ้นมาถึงชั้นสองครับพื้นที่การใช้งานอ่ะคือส่วนนี้เนี่ยสามารถจัดเป็น living ที่ private ได้ในกรณีที่ชั้นแรกอ่ะคุณจัดเป็นรับแขกไปแล้วสำหรับเจ้าของบ้านอาจจะมานั่งเล่นที่ชั้นสองเพิ่มเติมด้วยก็ได้เช่นกันครับผมเคยเห็นบ้านแบบที่มีพื้นที่ประมาณนี้นะผมว่าติดกระจกล้อมเป็นห้องให้มันดูส่วนตัวหน่อยก็ดีเหมือนกันครับแล้วก็การที่มีแบบนี้บ้านไซส์เล็กๆไม่สามารถทำได้ถือว่าสมกับการที่อยู่ในบ้านระดับนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับ Master Bedroom ที่นี่แล้วอ่ะ ขนาด Sizing ผมเกริ่นไว้อย่างนี้แล้วกัน Sizing ของ Master Bedroom จะมีความลึกเท่ากับตัวบ้านครับ ขนาดของห้องนอนห้องนี้เนี่ยนะฮะสามารถตั้งเตียง king size ได้แต่แน่นอนกิมมิคที่ยังเก็บไว้อยู่คือหน้าต่างไม้ครับเราจะยังใช้หน้าต่างไม้ในการตกแต่งที่พิเศษหน่อยก็คือห้องนี้จะมีโซนระเบียงแล้วก็ไม่ใช่โซนระเบียงที่ธรรมดาธรรมดาด้วยนะคุณผู้ชมกว้างมากครับสำหรับระเบียงห้องนี้มีประตูบานใหญ่ไว้สำหรับเปิดออกไประเบียงคือมันยังเรายังใช้ประตูไม้อยู่ feeling มันเลยดูแบบมีความธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งคือฟังก์ชันในการนอนครับ มันเพียงพออยู่แล้วแหละ นอกเหนือจากนี้เขายังสามารถจัดเป็นพื้นที่แต่งตัวเพิ่มเติมในห้องได้ด้วยสำหรับพื้นที่ตรงนี้เป็น walk-in closet ได้ครับ เพราะว่ามันจะลิงก์กับห้องน้ำหรือว่าถ้ามีคุณผู้หญิงอยู่น่าจะชอบเลยเพราะว่ามีหน้าต่างไว้รับแสงธรรมชาติด้วย เวลาแต่งหน้าก็ได้แสงธรรมชาติในการช่วยครับ ส่วนห้องน้ำห้องนี้ฮะจะเป็นห้องน้ำในตัว การตกแต่งภายในแล้วครับ คือค่อนข้างคุมโทนนะเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกใช้คือโทนสีหรือว่าวัสดุ texture ต่างๆ ผมมองแล้วมันให้ความรู้สึกแบบ luxury อ่ะแต่ว่าพออยู่ในบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกเข้าแบบไม่โดดกันเลยนะ ผมเลยรู้สึกค่อนข้างชื่นชมในสไตล์การออกแบบมากๆครับ สำหรับบ้านหลังนี้จะยังมีอีกสองห้องนอนครับ ซึ่งเป็นสองห้องนอนที่ติดกันด้วยนะเดี๋ยวผมขอให้ดูห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องนี้จะเป็นห้องเล็กสุดแต่ว่าเราถึงก่อนนะคุณผู้ชม ใครที่ชอบแบบไลฟ์สไตล์ในการนอนแบบส่วนตัวส่วนตัวไม่อยากให้มีแบบอะไรอย่างอื่นมาไว้ในห้องเลย ไม่อยากมีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่อยากมีแบบอะไรมาเกะกะการนอนอ่ะ ผมว่าห้องนี้ตอบโจทย์ละ โดยที่ห้องไม่ได้ใหญ่มาก ก็ถือว่าใช้งานได้ ซึ่งเราก็เตรียม junction ให้ติดแอร์ไว้แล้วเหมือนกันครับ เป็นยังไง นี่แค่ห้องเล็กนะคุณผู้ชม แต่ว่าฟังก์ชันมันตอบโจทย์ ผมเชื่อเลยว่ามีคนต้องการอะไรแบบนี้แน่นอน ห้องนี้ถือว่าให้ feeling แบบนั้นได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันครับ ห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่มาอีกสักประมาณหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ทิศทางในการรับลมรับแสงคือจะกว้างมากกว่า คือได้ทั้งจากฝั่งข้างบ้านแล้วก็ฝั่งหลังบ้านครับ หน้าต่างมีเยอะมาก แล้วก็ยังเป็นหน้าต่างไม้เหมือนกันด้วย การจัดสรรการใช้งานห้องนี้เนี่ย คือเป็นห้องนอนก็ได้แหละ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ต้องการไลฟ์สไตล์อื่นๆ มาไว้ในห้องนอนมากกว่าห้องเมื่อสักครู่ครับ อาจจะเป็นพื้นที่ไว้อ่านหนังสือเพิ่ม หรือว่าตั้งโต๊ะคอมไว้เล่นโซเชียลทำงานอะไรก็ว่าไป ถือว่าห้องนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีเหมือนกัน อีกนัยยะหนึ่งจะจัดเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ ไว้ใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านได้เลย จะไว้เป็นห้อง theater ก็ได้เหมือนกันครับ ถือว่าอยู่กันแบบ Family Family เนาะ โดยที่ใกล้ๆห้องนี้จะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำห้องนี้นี่แหละคือจะเป็นห้องน้ำรวมครับสำหรับห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามแล้วก็ห้องนอนที่สองยังสามารถเข้าห้องน้ำนี้ได้จากในห้องด้วยนะ มันก็กึ่งๆห้องน้ำในตัวเนาะเพียงแต่ว่ามันจะยังเชื่อมกับโถงทางเดินได้อยู่ ส่วนสุขภัณฑ์ก็มีครบครับ โดยห้องนี้เนี่ยจะมีเคาน์เตอร์สำหรับอ่างล้างมือด้วยก็วางของใช้ในห้องน้ำได้เยอะเหมือนกัน ถือว่ามันรองรับสำหรับการใช้งานจากสมาชิกห้องที่มากขึ้นกว่าปกติ ก็ถือว่าโอเคมีฝั่ง shower ดูเป็นสัดส่วนมาก ทั้งหมดนี้คือชั้นสองของบ้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างครับสำหรับจุดเด่นที่ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยมีความ unique กว่าหลังอื่นๆ ผมมองว่านอกจากนอกเหนือจากเรื่องของดีไซน์แล้วยังเป็นเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันอะไรบางอย่างด้วยคุณผู้ชม ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นส่วนของชานพักบริเวณทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเลยนะสำหรับชานพักหน้าบ้านแบบนี้ครับคือมันค่อนข้างเหมาะสมแหละสำหรับการอยู่บ้านที่มันมี feeling แบบธรรมชาติธรรมชาติบรรยากาศไทยๆหน่อย เพราะว่าเวลา เราอยากจะ take view ข้างนอกหรือว่าอยากจะแบบสอดส่องดูแลสมาชิกในบ้านว่าแบบเอ้ยทำอะไรอยู่ด้านนอกปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยเรายังสามารถอยู่ในพื้นที่แบบนั้นได้โดยที่ไม่ได้เข้าไปเกะกะเขาส่วนหลังบ้านอ่ะก็ยังเป็นมุมสวนด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีชานพักแบบนี้เช่นกันครับเวลาแบบญาติผู้ใหญ่ดูเด็กเล่นสวนวิ่งเล่นในสวนอยู่ห่างๆสเปซแบบนี้คือมันสามารถตอบโจทย์ได้ตรงนี้มันสามารถเลือกได้ด้วยว่าคุณจะทำเป็นแบบ outdoor หรือ indoor ซึ่งบ้านสมัยนี้ผมบอกตามตรงว่าแทบไม่เห็นแล้วนะคือมันจะต้องเป็นบ้านที่มีเอกลักษณ์แบบนี้ผมถึงรู้สึกว่ามันสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อะไรแบบนั้นได้ครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการไลฟ์สไตล์อะไรแบบที่คุณผู้ชมชมมาตั้งแต่ต้นเลยนะคือว่า ถ้าใครยิ่งชอบอะผมว่าหลังนี้ถือว่าหายากมากๆแล้วสำหรับฟังก์ชันหลังนี้ผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งแล้วกันนะครับผมคือจะเป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่ครับโครงการลัดดารมย์ปิ่นเกล้าจากแบรนด์ Q.House ด้วยครับคือเป็นบ้านขนาด แปดสิบห้าจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้ สอง คัน หรืออาจจะ สี่ คันก็ยังจอดได้ โดยราคาของหลังนี้ครับ ขายอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับคุณผู้ชม โอ้โห ตบมือให้ราคาของบ้านหลังนี้นะได้หน่อยนะฮะดูพูดผิดพูดถูกเลยฮะ จริงๆอ่ะผมมองว่าศักยภาพของมันอยู่ทำติดทำถนนกาญจนาภิเษกแบบนี้จะเกิน สิบ ล้านอ่ะก็เป็นไปได้ครับ เพียงแต่ว่า แน่นอนแหละเป็นบ้านบางกอกเราจะขายแพงขนาดนั้นทำไมเนาะอ่า อันนี้เรารีโนเวทให้ใหม่แล้วด้วย ซึ่ง เก้า ล้านมีทอนไม่แตะ สิบ ล้านเลยด้วยครับ ถือว่าราคาคุ้มมากๆ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะ ต้องรีบติดต่อมาที่ Bangkok Asset เลยครับ เพราะเรามีแค่หลังเดียวเท่านั้นสำหรับบางกอกรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม ฝากติดตามกันด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook YouTube ไอ จี ไลน์ แอด เว็บไซต์ หรือแม้แต่ TikTok ฝากติดตาม Bangkok Asset ไว้ทุกช่องทางด้วยครับ ส่วนบางกอกรีวิวในสัปดาห์หน้า จะพาคุณผู้ชมไปโซนไหน แล้วก็จะพบกับบ้านแบบใด มาลุ้นไปด้วยกันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทางเพจ Facebook หรือ YouTube Bangkok Asset ฝากติดตามรับชมกันด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยละกันครับ วันนี้พวกเราทีมงาน Bangkok Asset ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ